อ่ะ ต่อมาเรามาดูหน้านี้นะครับ คือ ถ้าเราอยากจะหา AN AE ตามโจทย์เขาบอกเนี่ย แต่ถ้ามันเป็นรูเจาะสลับฟันปลาแบบนี้รูเจาะซิกแซกแบบนี้นะครับ มันจะคำนวณโดย based on นะครับ โดยใช้ค่า W หรือเป็นค่าความกว้างนะครับ แล้วค่อยเอาไปคูณความหนาอีกที แล้วมันค่อยเป็น area นะครับ แต่ข้อนี้ใช้เป็น W net ก่อน นะครับ W net เนี่ยมันก็หมาย แป๊บหนึ่งนะครับ คุณมีแผ่นเหล็กแบบเนี้ย ปกติ ถ้าคุณตัด section AA อ่ะ คุณก็จะได้ แบบนี้จริงไหม ตัด section AA ถ้ามันมีรูเจาะก็ว่าไปนะครับ มันก็จะเป็นรูเจาะ 2 อันแบบนี้ จริงไหมครับ ไอตัว W เนี่ยมันอยู่ตรงไหน W ย้ำอีกทีนะครับ W มันคือความกว้างของแผ่น W ตัวนี้ ถ้าคุณเอา W ไปคูณกับ T คุณจะได้พื้นที่หน้าตัด ถูกไหม พื้นที่หน้าตัด N ของสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ ที่ยังไม่ลบรูเจาะนะ คือถ้าเจอรูเจาะซิกแซก มองให้เป็น W นะ ให้มองเป็น W แล้วก็ fix สูตรนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ตั้งสูตรนี้ขึ้นมาก่อนเลย โอเคไหมครับ W net เท่ากับพื้นที่ เอ้ย ความกว้างเบ็ดเสร็จเลย total นะครับ ก็คือเนี่ย total width of plate ก็คือความกว้างของแผ่น เลยนะครับ ความกว้างแผ่นทั้งหมดนะครับ แล้วมาลบด้วย d net d net ก็ไม่มีอะไรครับผม มันคือ hole diameter เฉยๆ diameter ของรูเจาะ diameter ของรูเจาะนะครับ ซึ่ง d net เนี่ย มันคือการที่เราเนี่ยทำอะไรบางอย่างให้มันง่ายขึ้น ก็คือการเอา dh เส้นผ่าศูนย์กลางของรูเจาะ บวกไปอีกไอ้1/16 นิ้วนั่นแหละ แล้วเขาเรียกไอ้2ตัวเนี้ยบวกกันว่า d net โอเคไหมครับ net hole diameter คือถ้ามันมี2ตัวเราก็ต้องใส่ตรงนี้เป็น2ลงไป ถูกไหม คือมันมีเครื่องหมาย summation เนี่ย ก็คือมีกี่รูก็เป็น n รูเจาะเข้าไปนะครับ ต่อมาไอ้ระยะ S ระยะ G ตรงนี้รู้แล้วแหละ มันคือระยะไหน ถูกไหม ชี้ให้ดูแล้ว ต่อมา ใน ตัวอย่างเนาะเขาก็จะคำนวณหา d net ก่อนเลยอันดับแรก D net เท่ากับ dh บวกไปด้วย1ส่วน16 นิ้วนะครับ คุณก็เอาขนาดรูเจาะมาบวกกับ1ส่วน16 นิ้ว แล้วคุณจะได้ d net เนาะเท่ากับ 0.875 นิ้วนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ เราจะต้องมาหาทีละเส้นทางนะครับ เส้นทางการวิบัติเขาเรียก โอเคไหมครับ ดูทีละอันนะ เส้นอันแรกเลย ที่จะพาดู A B E F A B E F เส้นนี้อยู่ไหน เวลาเจอรูซิกแซกให้ดูเป็นเส้นนะครับ A B E F มันคือเส้นนี้เลยนะนี่ ถูกไหมครับ มันคือเส้นนี้เลย แถวแรกเลย อันนี้คือ A B E F อ่ะ คุณตัด section ตรงนี้ดูครับ แล้วคุณจะเจออะไรบ้าง ยังไงคุณก็ต้องหา D net อยู่แล้วถูกไหม คุณมี dh ตรงนี้อันที่ 1 คุณมี dh ตรงนี้อันที่ 2 จริงไหมครับ รูเจาะอ่ะ เนาะ มาดูนะครับ แนวแรก จริงๆอ่ะ เวลาคุณกลับไปทำไปฝึกซ้อมอยู่ที่บ้านเนี่ย คุณอาจจะวาดรูปตรงนี้ลงไปด้วยนะครับ วาดรูปตรงนี้ลงไปในตรงนี้ด้วย เมื่อกี้เส้น A B E F ถ้าเราย้อนชีตกลับไปดูอย่างเมื่อกี้เราจะพบว่ามันเป็นความกว้าง W นั่นแหละนะครับ แล้วลบด้วยรูเจาะ 2 รู จริงไหม 2 คูณ 0.875 เนี่ย มันคือรูเจาะ 2 รู 0.875 มาไงก็มาจาก d net เมื่อกี้นั่นแหละครับ เนี่ย 0.875 มาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็แทนค่าลงไป แต่ทีนี้หลายคนอาจจะเอ๊ะว่า เอ้า จารย์แล้ว h กำลัง2ส่วน 4g ล่ะ หายไปไหน ถ้ามันเป็นแนวเส้นตรงแบบนี้นะ A B E F อ่ะ สังเกตมันเป็นแนวเส้นตรงนะครับ มันยังไม่ใช่แนวซิกแซก เรายังไม่ต้องเอา h กำลัง2ส่วน 4g ลงไป โอเคไหมครับ อันนี้เส้นแรกนะ เส้นแรก โอเคไหมครับ เส้นแรกไม่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับ h กำลัง2ส่วน 4g เลย เพราะว่ารูเจาะมันเป็นแนวเดียวกัน ลากลงมาแล้วมันเจอกันเลยนะครับ ก็คิดเป็นความกว้างทั้งหมดลบด้วย 2 รูเจาะ 2 d net นะ มันจะได้ 12.25 นิ้วนะครับ ต่อมาเส้นทางที่เป็นไปได้ที่มันจะวิบัตินะ อันที่ 2 A B C D E F มาดูกันนะครับ มันเป็นเส้นไหน A B C เส้นที่2อาจารย์ใช้เส้นเหลืองแล้วกัน A B C D E F อ่ะ สังเกตไหมครับ มันจะไม่ใช่เส้นตรงแบบแนวที่1แล้ว อันนี้คือแนวที่2ที่เป็นไปได้นะครับ 2 เราเจอโบลต์เท่าไหร่เนี่ย เราเจอโบลต์4ตัว ถูกไหม และเราเจอแล้วว่ามันมีระยะ S คุณเห็นเส้นทะแยงแบบนี้ คุณรู้ได้เลยว่ามันมีระยะ S แน่นอน เห็นเส้นทะแยงจากรูหนึ่งไปรูหนึ่งแบบนี้ครับ โอเคไหมS กำลังสอง S ตรงนี้เท่าไหร่ เขาบอกมาแล้ว 2.5 นิ้ว ถูกไหมครับ ระยะ S แล้ว G อ่ะ G คือ3 นิ้ว เรามาดูคำนวณนะครับ อันแรกมาดู อันนี้ W นะครับ W ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะ อันนี้2นะครับ อันที่1ไปแล้ว อันที่2นี่ A B C D E F นะครับ คุณเอา W ตั้งต้นเหมือนเดิมนั่นแหละ ตัวเนี้ยนะครับ แล้วคุณก็ลบด้วยรูเจาะนะครับจำนวนรูเจาะ เมื่อกี้มันผ่านกี่รูอ่ะ มันผ่าน4รูเลยนะ ถูกไหมครับ มันผ่าน4รูเลย นี่ผ่าน4รูเลย มี D net 4 อันนะครับ 0.875 คือ D net นะ ทีนี้อ่ะ มันมาแล้ว ไอ้ S กำลัง2ส่วน 4G ของเรา มันมาแล้ว เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าไง S เขากำหนดมาให้ถูกไหมครับ S เท่ากับ 2.5 นิ้วนั่นแหละหรือ2เซน1ส่วน2อ่ะนะครับ S กำลัง2มาแล้วครับ อันที่1ส่วน 4G C เป็นค่าคงที่ G ตรงนี้เมื่อกี้3นิ้วถูกไหม เปิดตารางดูระยะแล้วนะครับ S กำลัง2ส่วน 4G มันมีแนวทะแยงกี่อันนะครับ ให้เราดู คุณสังเกตนะว่ามันมี S กำลัง2ส่วน 4G เทอมที่2อีกอันหนึ่งด้วยนะครับ อันแรกของอะไร อันหลังของอะไร ดูอย่างนี้เลย อันนี้คือเส้นแรก s กำลัง2ส่วน 4g แนวแรกที่จะบวกเข้าไป อันที่2เรายังอยู่บนเส้นสีเหลืองเหมือนเดิมนะ แล้วคุณเห็นเส้นทะแยงกี่รอบตรงเนี้ย เวลาคุณมองคุณมองบนลงล่างนะ มองจากบนลงล่าง มองเป็นเส้นตรงลงมาก่อนนะ มองเส้นแรกเนี่ย เส้นที่1ลงมาก่อน ลงมาแบบนี้ คือเส้นที่1เรารู้แล้วมันไม่มีอะไร มันไม่มี s กำลัง2ส่วน 4g แต่พอมาเส้นที่2เส้นสีเหลืองเนี่ย A B C D E F ตรงเนี้ย ผ่านน็อต1 2 3 4 ตัว มีแนวเส้นทะแยง2เส้น โอเคไหมครับ มันเลยบวก s กำลัง2ส่วน 4g เข้าไปอีกทีหนึ่ง โอเคเนาะ นะครับ เนี่ย มันมี s กำลัง2ส่วน 4g อันที่1กับ s กำลัง2ส่วน 4g อันที่2ตรงนี้นะครับ เขาก็เลยบวกลงไป2ที อันนี้ด้วย โอเคไหม มันบวกเหมือนกันนั่นแหละ เพราะระยะมันเท่ากัน ถูกไหมล่ะ อันเนี้ยของฝั่งอันล่าง อันเนี้ยอันบน บน ล่าง s กำลังสอง s กับ g มันเท่ากัน ดูในรูปนะ ตรงไหน s อ่ะ s คือระยะ นี่ถูกไหม s มันห่างเท่ากันนะครับ กับ g ก็เท่ากัน มันเหมือนกันอะชุดบนชุดล่างเหมือนกันนะครับ มันเลยบวก s กำลังสองส่วน 4g ลงไปอีกครั้งหนึ่ง โอเคไหม ตรงเนี้ยบน เนี่ยล่าง แทนค่าออกมาเนาะ W net ตัวนี้ อันเนี้ย complete สมการตัวนี้แล้วไง ใช่ไหมล่ะ อาจารย์บอกว่าให้เราตั้งตรงนี้ขึ้นมาก่อน แล้วเรามาดูทีละเส้น ใช่ไหม สมการ W net ตัวเนี้ยตั้งขึ้นมาก่อน แล้วมาดูทีละเส้น ถ้าเส้นไหนมันตรงลงมาอย่างนี้เลย รูเจาะไม่เยื้องกันอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ต้องบวก s กำลังสองส่วน 4g แต่ถ้าคุณเจอเพลทที่นะครับ แนวเยื้องกันอย่างเงี้ย มีระยะ s ให้ มีระยะ g ให้แบบเนี้ย คุณจะต้องบวก s กำลังสองส่วน 4g เข้าไปนะครับ มันเยื้องกันกี่แนว อันเนี้ยเรียกเยื้องแนวหนึ่ง แต่ถ้ามันมีมาอีกตรงเนี้ย มันก็2แนว โอเคเนาะ 1 2อย่างเงี้ย ในขณะที่ลายอื่นๆเนาะเมื่อกี้ไป2ลายแล้ว ต่อมาลายที่3เนี่ย A B C D G A B C D G อยู่ไหนนะ มาดูกันนะครับ A B C D G อันนี้ A B C D G มาลัดมานี่แล้ว อาจารย์ให้เป็นเส้นเขียวแล้วกัน A B C D G มาดูครับ แนวเส้นเขียวเนี่ย อาจารย์ถามหน่อยผ่านน็อตกี่ตัว 3 ตัว คุณเห็นแนวทะแยงมีกี่แนว แนวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับแนว A B C D G เนี่ย คุณบวก S กำลัง2ส่วน 4G เข้าไปแค่ครั้งเดียวที่เป็นของตรงนี้ โอเคไหมครับ เหมือนเดิมนะครับ มาตรงนี้ตั้ง W ขึ้นมาเลย ลบด้วย อาจารย์ถามไว้แล้วเนาะเมื่อกี้ผ่านน็อตกี่ตัว ผ่านน็อต3ตัวนะครับ ผ่าน B net 3ตัวด้วยกัน แล้วก็บวก S กำลัง2ส่วน 4G เข้ามา ตัวหนึ่ง เพราะมันมีแนวทะแยงแนวเดียว โอเคไหม แทนค่าออกมาเลยครับ W net ตัวที่3ได้ 11.9 นิ้ว นะครับ ตัวที่2อยู่ที่ 11.5 นะ ตัวแรกอยู่ที่ 12.25 เห็นไหมพื้นที่ไม่เท่ากัน นะครับ พื้นที่ไม่เท่ากัน ต่อมา อีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นสุดท้ายนะครับหรือเปล่า เส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายเส้นที่4 ลาย A B A B D E F A B D E F อยู่ตรงไหนกันนะ มาดูกันครับ A B D E F อาจารย์ใช้สีม่วงนะครับ A B A B D ใช่ไหม D ต้องมาตรงนี้ E F มันชัดไหมเนี่ย ดูชัดอยู่เนาะ อาจารย์กลัวว่าจะเขียนถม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 กันไปแล้วพวกเราดูไม่รู้เรื่อง แต่รู้เรื่องอยู่เนาะ อ่ะ เส้นที่4นะ เส้นที่4 A B D A B D E F อาจารย์ถามนะครับ A B D E F ผ่านน็อตกี่ตัว
มีสามตัว
3 ตัวนะ คือเวลาคุณจะดูว่ามันผ่านกี่ตัวคุณก็ลากเส้นอ่ะ มันเริ่มที่ A ถูกไหม A มา B รูแรกแล้ว มาแล้ว 1 เขาบอกว่า A ไป B แล้วไป C อ่ะเนี่ยรูที่2เอ้ย A B แล้วก็ D อันนี้ A B D E F ใช่ไหม อ่ะ B มา D
ครับมีสามตัว
อ่ะเนี่ยตัวที่2แล้ว
หนึ่ง
แล้วก็ D มา E เนี่ยตัวที่3
นี่ไง
ฮะ งงไหม จะมีคำถามอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่ครับมันจะเป็นเชื่อมต่อถูกไหมไม่ซ้ำกัน
ใช่ใช่ใช่ไม่ซ้ำนะไอ้ลาย1 2 3 4สังเกตนะไม่ซ้ำกันนะครับ มันจะไม่วิ่งทางเดียวกันนะ คือถ้ามันวิ่งทางเดียวกันมันก็คำนวณเหมือนเดิมไงจริงไหม แค่นั้นเอง แต่ แนวที่4แนวที่4ฐานน็อต3ตัวแต่ทีนี้คุณดูนะ มันจะงงตรงนึง อันไหน S อันไหน G S อยู่ตรงนี้แหละถูกแล้วแหละS มันคือ 2.5 แล้ว G ของคุณเท่าไหร่ G ไม่ใช่3
4
ใช่ครับ3บวก4นะครับ G ของเรา G สำหรับเคส4เนี่ย ต้องเป็นจากนี่มาจนถึงนี่ อันนี้ G สำหรับลายที่4ของอะไรนะ A B D E F
E F
B D E F นะค่า G ของลาย A B D E F จะเท่านี้นะครับมันจะแปลกกว่าข้ออื่นอยู่มันจะแปลกกว่าอันอื่นอยู่แนวอื่นอยู่เนาะ มา
ตั้งใจเรียนดี
คำนวณต่อนะครับ
มียากกว่านี้ปะ มียากกว่านี้ปะ
A B D E F เอ๊ะทำไมมันมี s กำลัง2ส่วน 4g 2ตัวเนี่ย7กับ3เหรอ
ทะแยงสองช่วง
มันมีทะแยง2ช่วงใช่ ขอบคุณครับ นี่มันมีตัวนี้อีกอาจารย์ลืมนี่มันมีทะแยง2ช่วงนะครับ ก็ใช้ s กำลัง2ส่วน 4g 2ตัว แต่มันจะมี g ไม่เหมือนกันถูกไหม มันจะมี g แนวเนี้ย g ตรงนี้กับ g 3นิ้วเหมือนเดิมตรงนี้นะครับคุณก็แทนค่าให้มันถูกนะ
กูเขียน มั่ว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 
บวกต่อกันมาเลยนะครับ เหมือนเดิม W 14 นิ้วฐานน็อต3ตัวถูกไหม
ครับ
N เท่ากับ3 D net 0.875 ตั้งไว้นะครับแล้วคุณบวกด้วย s กำลัง2ส่วน 4g อันแรกแนวแรกก็คือไอตัว7นิ้ว แล้วก็อันที่2 s กำลัง2ส่วน 4g อีกอันหนึ่งก็คือ3นิ้วนั่นเองครับ
ดี
โดยที่ s มันมีค่าเท่ากัน
ยากที่เราจะรู้
นะ คุณแทนค่าปุ๊บคุณกดเครื่องคิดเลขออกมา คุณจะได้ 12.1 สำหรับวิชานี้นะมันมี เขาเรียกว่าสิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกแจ้งพวกเราแล้วกันนะครับเรื่องการกดเครื่องคิดเลขนะครับใครยังติดนิสัยชอบกดเป็นพืชยาวๆแบบนี้อยู่เลิกนะครับ เพราะมันจะทำให้พวกคุณนะทำข้อสอบผิด และผิดกันเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะวิชานี้ที่ หน่วยนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะ ครับ
ต้องกด
จะทำผิดกันเยอะบางคนใช้ FY มารวมกับค่า E ที่เป็นหน่วยกิโลกรัมต่อตารางเซนอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไง มันคนละระบบหน่วยกันผิดเลยนะ
ยืม ยืมเครื่องคิด
คือถ้าคุณจะใช้หน่วยอเมริกาในการทำข้อสอบคุณก็แปลงหน่วยแล้วก็ทำ
แบตหมด
มีคนทะลึ่งทำแล้วด้วยนะ ที่เทอมที่อาจารย์มาสอนครั้งแรก อุตส่าห์ให้หน่วยไทยทำง่ายๆ
ตัวสีหนัก
แต่แกไปแปลงเป็นหน่วยอังกฤษเป็นฟุตปอนด์แล้วทำมาส่งผม
แบตหมด
คือโอ้โหเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะพวกเราไม่ทำอย่างนั้นนะครับพวกเราไม่ทำอย่างนั้นนะครับ
17
เอามาบอสเอามาบอสเครื่องคิดเลข
มึงหรือเปล่า ฮะ
เครื่องคิดเลข
คือข้อสอบอะ
เอาเครื่องคิดเลขมาบอส
มันไม่ใช่การมาลอกตัวอย่างในชีตมาลงนะครับไม่ใช่นะ ประมาณนั้นคือกดเครื่องคิดเลขกดทีละก้อนนะครับกดทีละเทอมค่อยๆกดนะ รวมไอเนี้ยกดตรงนี้ไว้ก่อน
ได้ยินยัง
กดตรงนี้ไว้ก่อนตรงนี้ไว้ก่อนเราค่อยบวกกันอีกทีนึง มันจะได้ไม่ผิดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเจอบทอื่นๆนะ บทอื่นๆที่สมการมันยาวๆอย่างเงี้ยคุณไม่สามารถกดรวดเดียวได้อยู่แล้ว แล้วคนก็จะผิดกันเยอะนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ยังไม่หมด ยังไม่หมดแต่มันเหลือแค่นี้แหละนะครับ ต่อมา โอเคฮะ เราคำนวณ W net ได้แต่ละอันนะ
อาซี
บทหน้า
ครับ
มันอาซี
บทหน้า60บทหน้า
ให้เรานะครับ เรามาดูว่า
ไม่กลัว
ลายไหนที่มันให้
มีหนักกว่านี้ไหมล่ะ
W net น้อยที่สุด ให้เอาลายนั้นมาคิดต่อ
มีหนักกว่านี้อีกไหมล่ะ
โอเคไหมอย่า
อยากเจออ่ะ
งถ้าเป็นตัวเนี้ย1 2 3 4 1 12.25 2 11.5 3 11.9 4 12.6 อันไหนน้อยสุดอันที่2เอา
ใครไม่รู้ เสียง
11.5 มาใช้ต่อนะครับ
อืมของแท้
W net ตัวที่น้อยที่สุดมาใช้นะครับ อันนี้เขียนโน้ตให้ น้อยสุด
แต่บ้านเราก็อยู่
นำค่านี้ไปใช้ต่อ โอเคไหมครับ อาจารย์สอนไปแล้วเมื่อกี้หา AN แต่ถ้าเราคำนวณเป็น W มาให้เราทำไงเอาความหนานะครับเอาความหนากลับเข้ามาคูณมันความหนาก็จะกำหนดมาให้อยู่แล้ว คูณความหนาเข้าไปครับ1/2 นิ้วนี่ ได้ 5.75 ตารางนิ้ว ได้แล้วนะครับต่อมา ได้ AN ยังไม่ครบตามที่โจทย์บอกนะครับโจทย์ต้องการ AE ด้วย AE คือ U คูณ AN แต่ถ้าเป็นเคสเนี้ยเคสเหล็กแผ่นแบนๆแบบเนี้ยเราใช้ U เท่ากับ 1.0 นะครับ แต่ถ้าเป็นเหล็กฉากเหล็กท่อเหลี่ยมท่อกลมอะไรพวกนี้ค่อยไปหาค่า U เอาจากตารางโอเคไหม แต่ถ้าเป็นเหล็กแผ่นเฉยๆเนี่ย U เท่ากับ1นะครับ
อืม
คุณก็คำนวณมาเลยครับผม เดี๋ยวนะอันเนี้ยอาจารย์พิมพ์ผิด แก้ด้วยนะครับมันก็คือ 5.75 นั่นแหละ ตารางนิ้วนะครับ ก็เสร็จแล้ว ชิ้นส่วนรับแรงดึงหมดแล้วนะนี่ ใครงงตรงไหนไหมถามอาจารย์ได้เลยนะครับก่อนกลับ รอบหน้านะครับสัปดาห์หน้าย้ำอีกครั้งมีแลบนะครับแลบถ่ายน้ำหนักนะครับกับตาถ่ายน้ำหนัก กับ print sheet บทที่3มานะครับ print sheet บทที่3ชิ้นส่วนรับแรงอัดมานะครับ อ่านมาล่วงหน้าก็ดี ชิ้นส่วนรับแรงอัดเนี่ยอาจารย์แนะนำนะครับอ่านมาล่วงหน้าก็ดีเพราะว่า ค่อนข้างยากนะครับ ยาก ประมาณเกือบ80สไลด์เลยเยอะอยู่นะครับ เยอะจริง ปริ้นมาเลยนะครับปริ้นมาเลยบทที่3บทที่3ปริ้นมาแล้วก็ คือปริ้นมาแล้วก่อนเข้าเรียนคุณก็อ่านมาสักหน่อยนะครับจะได้แบบว่าเวลานั่งฟังอาจารย์จะได้ flow นะครับ
ทำไปหนึ่ง
โอเคถ้าไม่มีอะไร วันนี้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ